สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาจัดท่าดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Hi New ตัวนี้นะครับว่ามันจัดท่ายังไงอะไรยังไงได้บ้างนั่นเองนะครับเพราะว่าจุดขยับของเขาตัวนี้ค่อนข้างที่จะให้มาเยอะแบบจัดเต็มเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจะจัดท่าได้อิสระได้สักแค่ไหนนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันไม่หลวมไม่อะไรเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะฮะทุกคน นี่มันก็จะแน่นประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่ะที่ภาพสวยๆของไอ้เจ้าตัวนี้คือรูปข้างกล่องที่มันนั่งคุกเข่านั่นเองนะครับ ที่มันนั่งคุกเข่านะมันก็สามารถจัดท่านั่งคุกเข่าได้เนาะก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวอื่นมันทำได้หรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าจะน่าจะไม่ได้นะครับในส่วนของท่าตรงตรงนี้นะครับ อ่าอ่ะเดี๋ยวเราลองมาทำดูแล้วกันนะครับเอ่อเดี๋ยวขอถอดตัว แพ็คหลังออกก่อนละกันนะ นี่ก็จะเหลือแต่ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ถอดชิ้นกระโปรงหน้านี้ออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดขยับบางคนอาจจะไม่รู้ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะครับพึ่งซึ่ง ผมเองก็ไม่รู้นะ นี่ตรงนี้นะครับตอนแรกก็คิดแล้วว่ามันน่าจะเลื่อนได้นะครับแต่ก็เอ๊ะมันจะเลื่อนยังไงเนาะ อ่ะ ไอตัวนี้นะครับตรงเอวตรงเอวตรงนี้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  ก็วิธีเลื่อนนะครับก็ดึงไอตัวชิ้นสีขาวชิ้นนี้นะครับอ้าขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ดันตัวนี้ อ่านี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่เกี่ยวนะในส่วนชิ้นนี้นะอ่ะแล้วก็ดันตัวนี้ครับขึ้น นี่มันจะยกขึ้นได้แบบนี้ทุกคน นี่ มันยกขึ้นได้แบบนี้เลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของวิธียกตรงนี้นะครับ เนี่ยดูดิมันยกได้แบบนี้นะ เออเขาท่าดีเนาะอ่ะตัวนี้ทำมาใช้ได้นะครับ แล้วก็ช่วงเอวนะครับ ยกขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็แน่นดีนะทุกคนเนี่ยช่วงตรงนี้ ถือว่าแน่นดีนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาเออโอเคดีนะดูดิมันยืดยาวได้แบบนี้เลยนะ เออใช้ได้ทีเดียวนะแล้วก็อ่ะถ้าเกิดไอ้ท่านั่งตรงนี้นะครับมันก็จะแบบนี้นะทุกคน เอานี้ไปไว้ข้างหลังก่อนตัวนี้ช่วงเอวนี้ก็ดีมากๆนะทุกคนดูมัน อ่ะมันจะยืดเนี่ยแบบนี้ไปไว้ที่ข้างหลังได้นั่นเองนะครับเออใช้ได้นะเข้าท่าดี อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็นี้ก็จะเป็น เข่าลงชันแบบนี้นะครับ อืม อ่ะ ท่านั่งก็จะอยู่ที่แบบนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับเวลานั่ง เนาะ เออเออมันจัดท่าอะไรได้สวยขนาดนี้เลยนะไอหุ่นตัวนี้เนาะ เข้าท่าดีนะทุกคน เออมันทำของมัน เข้าท่าเข้าท่านะชอบเลยนะตัวเนี้ย ดูมันทำท่าแบบนั่งอย่างนี้ได้นะทุกคน แล้วก็แน่นดีนะครับเอามาเล่นนี่ขยับมันดีนะทุกคน แต่ยังไม่ได้ทำสีนะครับถ้าทำสีแล้วก็ไม่รู้จะเป็นไงนะทุกคน เออเข้าท่าดีอ่ะโครงข้าง ก็เหน็บไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็อีกชิ้นหนึ่ง เหน็บเข้าไปนะ โอ้ใครที่ยังไม่ได้ประกอบตัวนี้ดูก็โอ้โหแนะนำนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อเถอะเนาะ เพราะว่าเอามาเล่นนะเฮ้ยใช้ได้เลยนะทุกคน ไอ้กระโปรงหลังตรงนี้ก็ใช้ได้นี่เปิด เปิดข้างในได้แบบนี้นะเออเข้าท่าดีนะ โปรงหลังแบบนี้เลยนะครับ ข้างนี้ใส่เข้าไป เออ แน่นยัง แน่นบ้างไม่รู้อ่ะไม่เอาไม่ให้มันต้องแน่นเท่าไหร่ก็ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ เกาะไหล่ เกาะไหล่ก็ถือว่า โอ้โหทำมาได้ เข้าท่าแล้วก็โอ้โหดูดีมากเลยนะทุกคน นะมันก็ยกโยกขึ้นเนาะแน่นๆหน่อยจะขยับได้นี่อ่าโยกแบบนี้อันนี้ก็ดึงออก นี้เลื่อน แบบนี้นะ ออกข้าง เฮ้ยเข้าท่าดีเนาะ อ่ะ แขนก็ดึงออกมาได้ดูเลย พร้อมที่จะบวกอะไรประมาณเนี้ยอ่ะ นี่อันนี้ยังไม่ได้เปิดเกาะโครงเกาะขาเลยนะ เปิดเกาะขาเข้าไปอีกก็ถือว่าโอ้ใช้ได้เลยทีเดียวนะ เนี่ย เออดูดิ นี่จัดท่าได้แบบ ท่านั่งนะครับคุกเข่า แบบนี้นะ เออนะใช้ได้เลยนะทุกคนเนี่ย โอ้โห นี่ปีกแบ็คแพ็คอะไรก็ยังไม่ได้ใส่ ใส่เข้าไปอ่ะ อืมนี่ อืม อืม ดู แบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของท่านั่งนะทุกคน ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ถอดเปิดเกาะตรงขาดูบ้างแล้วกันนะครับ นี่ เกาะขาไฮไลท์ของตัวนี้นะครับโอ้โหหลายจุดมากนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ก็โยกออกมาแบบนี้นะครับขานี่ก็งอได้แบบโอ้โห งอได้เยอะมากนะแล้วก็เกาะตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ ชอบมากเลยเดี๋ยวนะ แข็งนิดนึงแน่นนิดนึงนะครับ อืม ออกไหมเนี่ย ขยับชิ้นนี้ก่อน นี่ ถอดได้แบบนี้นะครับอ้าออกมาอย่างนี้นะแล้วก็ เอียงได้นิดนึง อ่ะถอดเปิดเกราะแบบนี้นั่นเองนะครับเออน่านขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็เกาะข้างนะครับสีขาวของเขาก็ทำมาสวยนะ ตัวนี้ทำสีออกมาได้สวยเลยนะ ใครไม่ชอบสีทองมันก็ไปพ่นสีทองใหม่นะแล้วก็หรือสีเงินก็ได้นะครับในส่วนของสีทองนะครับใครไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นสีเงินนะครับหรือจะพ่นสีทองใหม่ก็ได้ อืมประมาณนี้นะครับแล้วก็ ดูดิ เดี๋ยวเอาช่วง เอวลงก่อน เออ ล็อก แบบนี้นะครับ นี่ก็เปิด เปิดกระโปรงหลัง แบบนี้นั่นเองนะครับ อ่ะก็นี่ ตัวนี้คนอ๋อ อืม งอ ซ้ายงอขวางอขา งอเข้าไปนะฮะ เออ อ่ะก็โอ้โหดูท่าแต่ละท่าเขาจัดได้แบบ คือทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ เท่ไปเลยทีเดียวนะครับนี่ นี่ก็ขึ้นขยับได้ตรงนี้นะ ผมชอบในส่วนของตรงเอวมากเลยนะทุกคน ดูดิ ก็งอได้แบบนี้นะ เออ ท่าดีนะ อืม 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 โอ้โห แน่นดีด้วยนะครับ อืมก็จัดได้ประมาณนี้นะครับ ท่าได้ค่อนข้างที่จะ เยอะอะ ท่าได้แบบโอ้โห ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เออเข้าท่าดีนะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับก็เอามาจัดท่าจัดทางเล่นประมาณนี้เนาะแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ประมาณอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับเอามาจัดท่าให้ทุกคนได้ดูกันนะแบบนี้นั่นเองก็ เออใช้ได้เข้าท่า ดูดิ ดูดิ ขาก็เท่นะ เปิดเกาะเปิดอะไรได้นะ เออ ติดสติ๊กเกอร์แล้วก็สวยดีนั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับนี่ อ่ะ เฮ้ย จ้าบไปเลยทีเดียวนะครับ แพ็คหลังนี่สวยเท่ดีนะ พร้อม ไฟอ่ะ นี่ อ่ะ แบบนี้นั่นเองนะครับผม โอ้โห ก็ลองไปจัดท่ากันดูนะครับทุกคนโอ้โห นี่แหละไปแล้วครับ